สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนางสาวชยาพัฒน์แสงมีค่ะทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้พาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักกับคุณเกรียงไกรไทยอ่อนค่ะเกษตรกรปลูกไผ่นะคะอยู่ที่
บ้านหนองโดน
บ้านหนองโดนตำบลกุดดู่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณเกรียงไกรกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะคุณเกรียงไกรคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะคุณเกรียงไกรจะนำเรื่องราวดีๆเทคนิคดีๆมาให้คุณผู้ชมได้รู้กันนั่นก็คือเรื่องราวของการขยายพันธุ์ไผ่
ครับ
ไม่ทราบว่าในในส่วนของการขยายพันธุ์ไผ่นี้คุณเกรียงไกรเดี๋ยวจะยกมอบให้คุณเกรียงไกรนั้นได้พูดคุยกับคุณผู้ชมนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ การขยายพันธุ์ไผ่เนี่ย แบ่งออกคร่าวๆเป็นสี่อย่าง อย่างแรกเลยก็คือการขุดแยกเงา อันที่สอง การตอนเมื่อนี้ศึกษาธิตเรื่องการตอน อันที่สาม การเพาะเมล็ด และอันสุดท้ายเลยคือการปักช่ำ การปักช่ำนี่ปักช่ำได้ทั้งลำปักช่ำได้ทั้งกิ่ง แต่ละไผ่แต่ละชนิดเนี่ย ขยายพันธุ์บ่คือกัน แต่ว่าส่วนใหญ่โดยภาพรวมแล้วเขาสิขยายพันธุ์โดยอ่าเมื่อนี้ศึกษาธิตการตอนไผ่ปักกิ่ง
ค่ะ การตอนไผ่ปักกิ่ง
อ่าไผ่ปักกิ่งนี่เป็นไผ่ที่เขาเอิ้นไผ่เอามาเฮ็ดแมงซุ่นแมงซุ่น แมงซุ่นก็คือเฮ็ดหน่อไม้หน่อไม้แห้ง
ค่ะ ค่ะ
ที่เอาไปเฮ็ดอ่าต้มใส่กระเพาะปลาเนาะ
ค่ะ
อ่าสมัยนั้นไผ่ปักกิ่งนี่ราคาแพง
ค่ะ
เพราะราคาแพงนี่ก็เลยต้องปลูกใกล้ปลูกอยู่ใกล้บ้านคน อ่าการขยายพันธุ์โดยอ่า การตอนเนี่ยอันดับแรกเลยเขาต้องตัด ตัดข้างบนออกแบบนี้ออกก่อน
อืมทุก
ตัด
ทุกต้นใช่ไหมคะ
ตัดตัดตัดทุกต้นถ้าบ่ตัดนี่มันจะบ่แตกแตกกิ่งแขนง
ค่ะ ค่ะ
ตอนตอนนั้นซื้อมาต้นละ สามพัน บาทแต่ว่าณปัจจุบันนี้ขายจากสวนนี่ขายต้นละสามร้อยบาทบ่พอขาย
อืม ต้นนี้ที่จะตอนกิ่งเนี่ย
ต้นนี้ นะที่ที่ตอนกิ่ง
ระยะเวลาประมาณกี่ปีนะคะ
ระยะเวลาก็ประมาณปีหนึ่งก็ใส่ได้แล้วปีปีหนึ่งเขาก็ตัดตัดตัดปล่อยให้มันแตกออก
อ๋อค่ะ ค่ะ
ให้แตกกิ่งแขนง
ค่ะ
แตกกิ่งแขนงเสร็จแล้วเขาก็ตัดปลายใส่กรรไกรตัดปลายเอาวัสดุอุปกรณ์ในการตอนก็มี
ค่ะ
มีด
มีดนะคะคุณผู้ชมคะ
ครับ มีมีดมี ขุยมะพร้าวใส่ถุงยางดีใส่ถุงขุยมะพร้าวที่แช่น้ำ
ค่ะ
อาจจะผสมน้ำยา เร่งรากเข้าไปในจักหน่อยเพื่อให้การออกรากนี่ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
อ่า
แล้วก็ม
เนี่ยก็มีเชือกฟางนี่มีเชือกฟางอ่าผมจะเริ่มการตอนกิ่งนี่สิใช้เวลาตอนอยู่ประมาณสามสิบมื้อ
ี เชือกฟาง ค่ะ
ก็สิออกราก รู้ได้ยังไงว่าออกรากเพราะว่าเขาใส่ถุงใสเขาสิมองเห็นเลย อ่าอันดับแรกเลยก็เอากิ่งแขนงนี่ออกครับก่อน
อืมค่ะ
อ่าอ่าเด็ดออกก็ได้หรือสินิ่งออกก็ได้ทำความสะอาดมองนี้จักหน่อยนี่ นี่ ทำความสะอาดมองนี้จักหน่อย บางตำราบางอาจารย์เขาบอกว่าให้เอามีดฟันลงนี่จักหน่อยให้มันฉีกมาแบบนั้นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือสิตอนแบบผมเลยก็ได้ ถ้าตอนแบบผมเลยก็คือสิง่ายเนี่ยกับพาหลังจากเขาแช่ขุยมะพร้าวนี่เอาขุยมะพร้าวนี่ไปแช่น้ำคืนหนึ่งเด้
ค่ะ หนึ่งคืนค่ะ
หนึ่งคืนพอหนึ่งคืนแล้วเขาก็มาใส่อ่าบรรจุถุงอยู่ประมาณนี้ละ แล้วก็โอเค เอาเลยนะ
ผ่าตรงกลางถุง
อ่าระวังมือ ครับบ่สั้นต้องแฝนพระนำตอนเฮ็ดถ้าบ่สั้นมีดที่เข้า มือต้องแฝนพระนะ
อืม
อ่า พอได้แบบนี้แล้ว
ค่ะ
อ้าปากถุงนี้ออก พออ้าปากถุงออกมีดเก็บไว้เอาเอาเอาไว้ในที่เหมาะที่ควร ก็อันเนี้ยคำว่าเบิ่งใกล้ๆ นี่นี่คือการตอนการตอนนี่ไผ่สร้างตอนได้ไผ่ยักษ์ไผ่ การตอนนี่วิธีการตอนตอนได้ไผ่ทุกชนิดเด้
ค่ะค่ะ
บ่บ่เป็นเฉพาะไผ่ปะกิ่งเอา
ค่ะ
แล้วแล้วเขาก็เอานี่เข้าไปบัดนี้ นี่อันนี้เข้าไป จบนั่นบัดนี้เชือกฟางกึบใจเย็นใจเย็นมีไก่ครับไก่ปลาหลาย
จำเป็นไหมคะว่าถุงเนี้ยจะต้องห่อหุ้มไผ่เนี่ยให้ทั้งหมด
บอครับกะกะให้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 ประมาณนี้แหละครับว่า ให้ตรงบริเวณคอนี่ไหม ตรงบริเวณคอนี่เขาสิให้มันออกห้าเขาดึงพอประมาณบ่ต้องดึงแน่นหลายปานใดเด้
อืม ค่ะ
เพราะว่าเขาสิมัดกับเปาะสองบ่ได้คันเขาดึงแน่นหลายเกินไป
ค่ะ
อ้าวดึงซ้ำนี่แหละครับ นี่ใส่เวลาอยู่ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบมื้อเขาก็สิได้ ก็สิอ่าเขาก็สิสังเกตเห็นหากมัดอีกกระเป๋าหนึ่งครับ มัดอีกกระเป๋าหนึ่ง
คือสามสิบวันเนี้ยเราเราจะต้องมาดูใช่ไหมคะว่าถ้ามีรากออกมาเนี่ยเราถึงจะทำการตัดได้
สามสิบวัน ตัดออกได้ตัดแล้วเอาไปปักช่ำ
ค่ะ
ปักช่ำอยู่ในที่ร่มลำไรครับนี่เขาก็ดึงเนี่ยลักษณะเขาบ่ต้องมัดแน่นจนเกินไปก็บ่หลวมจนเกินไป
ค่ะ
เห็นปะ
ค่ะ
นั่น แค่นี้ ก็ขายได้แล้วต้นละสามร้อยมื้อเศร้าหนึ่งเฮ็ดสามต้นได้เก้าร้อยแล้วดิ
อืมต่อวันนะคะ
แล้วก็บ่พ่อขายพร้อมต้องจองได้ไผ่ปักกิ่งอ่ะ
จำเป็นไหมคะว่าจะต้องเลือกเวลาว่าในการตอน
นี่ใช่ บ่บ่ต้องเลือกเวลาตอนเวลาใดก็ได้เอาเวลาสะดวก เอาเวลาสะดวกละก่อนเข้าไปประชุมก่อนเข้าไปเฮ็ดงาน
อ๋อ ค่ะ
เข้ากับมาใส่เวลาว่างที่เฮามีอยู่นี่
ค่ะ
เอามาตอน
ค่ะ
ลักษณะการตอนนี่ต้นนึงตอนได้หลายเด้ ถ้าเฮาขายเป็นนอนอนึงเฮาได้กิโลห้าสิบหกสิบบาท
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเฮาตอนแบบนี้เฮาขายเฮาสิขายได้หลายกว่าลำนึงสิสามารถสร้างได้ได้ อาจจะ สามพัน อาจจะ ห้าพัน แปดพัน ขึ้นอยู่กับแขนงแต่ว่าในการตัดเนี่ยลักษณะที่ผมตัดเนี่ยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งทั้งนี้นั่นนะครับเบิ่งการตัดเนี่ยการตัดสูงเฮาขึ้นอยู่กับความสะดวกในการเฮ็ดปฏิบัติงานของเฮา
ค่ะ
ถ้าเฮามีอ่านั่งลานถ้าเฮามีบันไดสูงๆเฮาก็ตัดสูงๆเอาที่เฮาเฮ็ดงานได้สูงเกินไปก็บ่ดีอันตราย
อืม ค่ะ
หาเงินมาบ่ได้ใช้ตกลงมาพิกลพิการก้อนตายจ้อย
ละลักษณะหน่อตัวนี้นี่คือตัวที่มันออกใช่ไหมคะหรือว่า
แมนครับเป็นเป็นกิ่งที่เขาตอนอันนั้นเขาแตกนอกออกไปแล้วก็เหลือแต่ออกหากครับอีกบ่เกินสิบห้ามื้อก็ออกหากแล้วครับลักษณะการตอนแบบนี้
โอ้ โอ้ อ๋อค่ะ นั่นก็เป็นอันว่าอันนี้คือเสร็จสิ้นในการตอนกิ่งไผ่
เสร็จสิ้นแล้วครับแล้ว
นะคะ
หลังจากที่ออกหากบริเวณนี้ออกหากเขาสิสังเกตเห็นหากหลายๆเป็นอย่างผมค่อยมัดข้างบนแนนครั้งนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมว่ามัดแนนเกินไป
ค่ะ อันนี้คือหลวมหน่อยอันนี้จะแน่น
อ่าหลวมพอดี ครับแน่นเพื่อที่ไล่น้ำให้น้ำมาขังอยู่นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้เสร็จจากนั้นเขาก็ใส่เลื่อยหรือใส่มีดมาตัดนี่
ค่ะ อืม
ลักษณะการช่ำเขาสิช่ำติดคอแบบนี้ก็ได้หรือสิช่ำเฉพาะตรงนี้ก็ได้ถ้าช่ำติดคอตรงนี้อาหารก็สิเหลือหลายแน่เนี่ยช่ำติดคอตรงนี้อาหารที่อยู่ตรงนี้สิหลายเพราะอาหารเก็บสะสมอยู่นี่หลายก็สิเพียงพอต่อสำหรับหากที่เขาออกไปคือ
ค่ะ อืม
บ่ตายร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ปกติเขาช้ำแต่ขอส่วนใหญ่ไผ่ก็สามารถก็ก็ออกหากได้ช้ำขอช้ำปองอันนี้เขาเขากระตุ้นโดยการให้มีหากแล้ว
อืม ค่ะ
นี่แหละเป็นข้อดีของการขยายพันธุ์
ค่ะ
การขยายพันธุ์อีกสั่งได้ได้นอกจากเขาขายผลผลิตทั้งนอนถ้าเป็นแยกเงาแบบนี้เงาแบบนี้เขาแยกเงาแยกบ่ได้มันเงาไงมันต้องใส่ถุงไง
พัน พันก็ยังขายได้
ครับขายได้สามร้อยบาทแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
แยกถ้าแยกเงาแบบนี้มันมันแยกยากมันขุดยาก
ค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณเกรียงไกรนะคะ ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มามอบให้กับคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมในส่วนเรื่องราวของเกษตรนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะรู้เรื่องราวของเกษตรนะคะ เราก็ยินดีที่จะเผยแพร่ในส่วนของเรื่องราวดีๆของเกษตรที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้ดิฉันและก็คุณเกรียงไกรคงต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ จะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ วันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ